มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก ทอยลูกเต๋าเลย
Double.
สิบ ตาฉันแล้ว
Double.
สิบสอง ว้าว ชนะแล้ว ว้าว ชนะแล้ว ฮ่าแพ้แล้ว ตาฉันแล้ว สิบเอ็ด
Double.
สิบ เก้า ตาฉันแล้ว ห้า ไม่นะ ยึดเมืองได้แล้วเมืองที่ต้องการได้เลย
เลือก
สร้างแลนด์มาร์ค
Double.
สิบ
Double.
สอง สาม ว้าว ชนะแล้ว ว้าว ชนะแล้ว สุดยอด ตาฉันแล้ว
Double.
สิบสอง ใช้การ์ดป้องกันไหมใช้การ์ดป้องกัน ไม่นะ ยึดเมืองได้แล้ว สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว
Double.
สอง สร้างแลนด์มาร์ค เจ๋งอะตาฉันแล้ว สิบเอ็ด สี่ ตาฉันแล้ว Double สิบสอง ไม่นะ ยึดเมืองได้แล้ว สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว หก ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน